ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับพาเพื่อนๆมารู้จักนี่ครับ ผักที่ชื่อไม่น่ารักเลยครับ ผักสาบ อีกชื่อหนึ่งก็อีนูนเห็นไหม <laughs> ชื่อไม่น่ารักแต่ว่านะครับเขาเป็นผักพื้นบ้านที่อร่อยนะครับมีรสขมเล็กน้อยนะครับกินกับพริกได้เป็นอย่างดีนะครับขยายพันธุ์ง่ายนะโดยการปักชำนะครับเพื่อนๆแล้วก็ กินได้ทั้งยอดนะครับผมทั้งผลนะครับดอกก็ได้นะครับนี่นะครับ ผักสาบผักอีนูนครับพันทวายเนาะที่มีชื่อเสียงก็ทวายของสุรินทร์ใช่ไหมครับ นี่นะครับผักสาบพันทวายก็คือพันธุ์ที่จะ คล้ายๆเขาเรียกว่ากระเทยอะครับเนาะเขาจะออกลูกออกผลออกอะไรเยอะครับเนาะผักสาบทวายครับ เราก็ได้มาจากเพื่อนนะครับขอบคุณเพื่อนอ้นนะครับที่ชำนินะครับจังหวัดบุรีรัมย์ให้มานะครับ นี่ครับได้มาวันนี้5ต้นนะครับเราก็จะเอามาลงถุงกันนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตนะ ใส่เลยเนาะ นี่นะครับ ถุงใหญ่ถุงใหญ่หัวยาว นี่ครับผม ถุงใหญ่หัวยาวครับ เติมดินเลย ผักอีนุนผักสาบนี่นะครับเนาะที่เราจะ เจอกันหลักๆก็2สายพันธุ์นะครับก็คือสายพันธุ์หนึ่งคือสายพันธุ์ที่มาจากในป่านะเพื่อนเนาะป่าที่เป็นป่าเขาเนี่ยนะครับก็จะมีผักอีนูนขึ้นทั่วไปนะครับ อีกพันธุ์หนึ่งก็คือขยายแล้วก็ดัดแปลงสายพันธุ์กันใน บ้านนี่นะครับก็เป็นพันธุ์ที่ออกลูกเยอะออก ยอดดกนะครับ เขาก็เรียกว่าทวายนะพันทวายนะครับเหมือนสะเดาพันทวายเป็นไงเพื่อนๆออกยอดทั้งปีนะครับอย่างนั้นนะครับคือที่มาของคำว่าทวายนะครับ นี่ครับก็ เพื่อนเขาฝังมา นี่ครับติดเรียบร้อยแล้วครับเนาะเราก็มาเอาลงดินนะครับแล้วก็ พักให้เขาฟื้นตัวก่อนที่จะไปลงหลุมปลูกนะครับ นี่ครับ ผักที่เป็นผักพื้นบ้านไทยอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเป็นผักที่ เป็นไอเดียของเราสวนบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ คือปลูกครั้งเดียวเนี่ยมีกินตลอดไปนะครับ เป็นผัก100 ปีนะครับเนาะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต ระยะยาวนะครับ เดี๋ยวนิดนึงนะครับ นี่ครับ วันนี้ ขยายได้5ต้นครับเพื่อนๆ ผักสาบผักอีนูนครับ เพื่อนๆเคยกินผักอีนูนไหมครับ ผักพื้นบ้านนะครับ เราก็จะทำการปลูกครั้งเดียวเนาะได้กิน เป็นผัก100 ปีนะครับ ถ้ามีการจัดการดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เขาแตกได้ไปเรื่อยๆและขยายพันธุ์เขาได้นะครับ <laughs> มาปลูกผักอีนูนนะครับ ผัก100 ปีไปกับเราบ้านพันไม้พอเพียงนะครับ อาหาร100 ปีผัก100 ปีครับ ปลูกครั้งเดียวทำงานครั้งเดียวได้กินยาวๆเลยจ้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ